ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ มีรถแนะนำสามคันนะครับ คันแรกเป็นรถยี่ห้อดอยฟานนะครับ รถขนาด ห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางหน้าก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางสวยนะครับ ยางหน้าเป็นเบอร์ สิบเอ็ดจุดสองขีดยี่สิบ นะครับ ยางหลังเป็นเบอร์ สิบสี่จุดเก้า ขอบ ยี่สิบแปด นะครับ ไปผาน ซี เอ็ม ที นะครับ ชุดดันกับ ซี เอ็ม ที นะครับ รถ รถสวยแห้งดีนะครับ มีซึมบ้างเล็กๆน้อยๆครับ สักจุดสองจุดนะครับ ซึมซึม control ใบมีดที่หนึ่งกับ เอาล้อหน้าแห้งดีนะครับ พร้อมใช้เครื่องเกียร์ดีราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้หน้าหลัง คันที่สองนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด คันนี้มีเล่มทะเบียนอยู่นะครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เก็บสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ ผานเป็นผานห้านะครับ รถไม่มีรั่วซึมนะครับ เช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ยางอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หน้า ข้างหน้าก็ ประมาณเดียวกันนะครับ สภาพ คันนี้นะครับ เป็นยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับ คันนี้ตามสภาพเครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบ โฟวินใช้งานปกติยางหลังอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าอยู่ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้ คันนี้อุปกรณ์ตอนนี้ใบดันกับ <coughs> ใบดันอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนราคาเอ่อ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ เดี๋ยว ลองคันแรกก่อนเลยนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวเราลองไถให้ดูนะครับ คันนี้เป็น เครื่องยนต์สามสูบนะครับ หลังสามสูบขนาดห้าสิบแรงม้า ตัวใหญ่เท่ากับ คูโบต้าห้าสิบแรงม้านะครับ รุ่น เอ็ม รถเป็นขนาดรุ่น เอ็ม แต่ยางหน้าจะใหญ่กว่านะครับตัวนี้ เกียร์เป็นแบบสี่เกียร์เดินหน้า ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ มีสโลว์ ผ่านไถดีนะครับ เข้าดี มีดินแข็ง เครื่องเกียร์ดีนะครับ ก็เข้าดีนะครับ ผ่านยี่ห้อ ซี เอ็ม ที คันนี้หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับต่อรองลดได้บ้างนะครับคันนี้ จัดส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ใหญ่ๆถูกๆเลยนะครับคันนี้ โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ระบบใช้งานปกตินะครับ รถสภาพโดยรวมก็อยู่ประมาณ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ใครใครอยากหารถใหญ่ๆราคาเบาๆนะครับ คันนี้เลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านเลยนะครับ คนขับยังไม่ค่อยคล่องเกียร์นะครับคันนี้ เพิ่งจะลองครั้งแรก สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ระบบโฟวินปกตินะครับคานหน้าใหญ่นะครับอันนี้ ดูแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดูนะครับ งานปกตินะครับ ที่ผมจะจบ งานปกตินะครับ เครื่องแห้งดีนะครับ เครื่องสามสูบนะครับ ดูฝั่งโน้นนะครับ รถสวยเดิมนะครับ ราคาก็ดีนะครับ คันนี้หนึ่งแสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับ ชมคันต่อไปนะครับคูปต้า แอล สองแปดศูนย์แปดนะครับคันนี้ เครื่องดีนะครับไม่มีควันไม่มีไอนะครับคันนี้ก็ ไฮไฮดรอลิกขึ้นเร็วนะครับ ก็ขึ้นเร็วนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับเกียร์แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ มาวันนี้ว่าเรามาลองกันตอนเย็นนะครับไม่ได้ตั้งผ่านมาจับใส่แล้วก็มาเลยนะครับ ไถก็เปบ้างนะครับ อันนี้ ลองดูว่ารถมีกำลัง เครื่องหลวมเครื่องไม่หลวมนะครับ อย่าว่ากันนะครับ คันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ เครื่อง เกียร์ ดีนะครับคันนี้ ไม่มีไม่มีควันขาวควันดำนะครับคันนี้ คันนี้ เช็คระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทจัดส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับระบบโฟร์วินทำงานปกตินะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดูนะครับ รอโฟวินแน่นนะครับมีลูกหมากหลวมนิดนึงเดี๋ยวแต่งทำให้นะครับเนื่องจากมายังไม่มีเวลาทำ น้ำปกตินะครับ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับ ซีลไม่มีรั่วนะครับล้อไม่เก็บแล้วเหลือลูกหมากหลวมบ้างเล็กน้อย ล้ออ่าล้อมีลูกหมากหลวมโฟวินแน่นนะครับ หมากหลวมนิดนึงเดี๋ยวเก็บทำให้นะครับ ราคานี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ หางไม่กระตุกนะครับยกปกติ ใบผ่านจะเก็บสีให้ใหม่นะครับตัวนี้ เป็นรถยี่สิบแปดแรงนะครับอันนี้คูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมคันสุดท้ายนะครับ คันสุดท้ายนะเป็นยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับตัวนี้เป็นโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ใบดันแบบเป็นคานโค้งนะครับด้านหน้า ด้านหน้าอย่างเดียวคันนี้ไม่มีเล่มเอกทะเบียนนะครับยางหลังอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าก็อยู่ หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องดีไม่มีควันดำควันขาวนะครับระบบไฮดรอลิกก็ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ เกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ shuttle นะครับ คันนี้เครื่องดีสีไม่สวยนะครับ เกียร์เร็วนะครับเกียร์ shuttle โฟวินทำงานปกตินะครับอันนี้ โอวินทำทั้งครับโอวินทำงานทั้งสี่ล้อนะครับ นี่นะครับล้อหน้าหมุน เครื่องดีนะครับเสียงนิ่มเลยนะครับตัวนี้ ระบบไฮดรอลิกหน้าปกตินะครับ เดี๋ยวลอง พี ที โอ ให้หน่อย นะครับ พี ที โอ ทำงานปกตินะครับ คันนี้น้ำปกตินะครับ น้ำยุบไปหน่อย เดี๋ยวเติมน้ำให้ดูนะครับ เครื่องไม่มี เครื่องไม่มีไอนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ล้อแน่นอยู่นะครับ ไม่มีไม่มีซึมซึมบ้างเล็กน้อยนะครับไม่คันนี้ไม่ถึงก็หยด นะครับ หลังคามีแตกบ้างล้อหลังไม่มีรั่วนะครับท้ายด้านท้ายไม่มีรั่วไม่มีหยดนะครับ อันนี้ราคาหนึ่งแสน สามหมื่นบาทนะครับตัวรถกับใบดัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ฝากเบอร์โทรอีกทีนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ครับขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ